บ้านในบ้านบ้านจอกจอกเมืองแจงแกะบ้านขอนเมืองหอมหมดกระปอกมวยหัวแหงกากะบอกกลัวเจ้าหัวนี้กะติห่าง เขาหมดกองเป่าไฟหมอดเขเท้าเย็นเห็ดได้เห็ดเห็ดจังไดจังสิเป็นหีดขีดเอ้ยขีดขีดจังไดจังสิเป็นพ้อง เหตุจังไดจังว่าเหตุ12ข้อง14เหตุยีข้องเกียงหายนี่เมืองเปียจารีดเมือง12ข้องเมือง15สร้างสองน้องสามน้ำสี่น้องและพี่หักกันเพียงกันผัวไผ่เมียมันเลี้ยงลูกปลูกพืชซ้ำลำเอือดในสวรรค์สดใส ไผ่กะว่าไผ่ดีสินกะว่ามันสันกะว่าตอนแก้มเอ้ยแก้มลาผู้แก้มอ่อนอ่อนนางร้อนมายามได้เถื่อละยาม บ่ได้ ว่า เสียงข่อยถือแค้นบ่มีไง ข่อยไปกินอาหารทะเลท้องข่อยล่วง โอ้ ละนอ แฟนแฟน ฮันนี่จังว่าฟังเอาเด้อจังว่าฟังเด้ออมลมปิวยิวงาไปเด้อทองเอ้ยมาพบชายยอดกำมาสีหน้าดังทองเหตุเด้อพี่เหตุจังไดแล้วละน้องสิได้หอมคนสวยพี่เอ้ยพี่เจ้าบ่มวยผมดำดังเท่าในน้ำมางามงามเทคือเวพวกญี่ปุ่นบุญของนางนี่บ่คงความไว้แน่ทอเด้อพี่คนฟังพี่คนฟังสิบ่คิดอยากบ่จากเบิ่งปิดยังว่าได้สั่งว่าระเปียนะคนอารำกำกาหน้าลืมไม่น่าคอยยืมเว้าจากขึ้นบ่ได้สวงเด้อคุณพี่เจ้าผู้ดวงดอกไม่เสียไปสอนผู้จังใดเหนื่อยแห้งนอเหนื่อยแห้งน้องอยากได้จนจอยค่อยเอาพี่เจ้านี่สิมาตัวให้นางเศร้าฟินอาซาบังเจ้าผู้วังเบิ่งน้ำมักซิวกูกะเย็นเมียนเด้อพี่เมียนสีแดงลาดหน้าตาใสกะบ่ดำแนวความดำว่าจะแขนใส่สวยปล่อยนี่มันหายากปากกับใจว่าจะได้ผู้จังไอผมนอกกะบ่สมผมเอ้ยผมผมเอ้ยผมสักว่ามานี่สักเอาเราจองสู้สักกูแน่นอผมเอ้ยอินเอ้ยอินสักว่าเว้นมาไก่ใจเอ้ยใจสักว่าเว้นมาไก่ไล่มาลองลองเลยน้องอยากจำคำที่บ่คาดฟันดันดันดินดันดันดินดินแล้วก็สันหาใจนึกน้อและเยลมพันตองใบตองดังยาวใจของนางเผือกแต่พอปานฟ้าพระผะเลียง เอาฝากห่อยาเมาซ้ำนั่นละ <laughs> ก่อนสิเว้าไปหน้ามาล้าง10 นิ้วของหมอลำละเอียด ขอกราบนมัส การเพิ่นหลวงพ่อ เรากับเพิ่นหลวงพี่หรือสามเณรทุกรูปทุกองค์โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ <laughs> แม่หยังก่อนนี่ แม่กลม <laughs> แล้วก็พ่อหมอแค้นมาเอา มือกองมือชิงเข้ามาเอาหลวดเนี่ย
ฝากเงินไปหมอแค้นนะ
ซ้ำพ่อเลือดแล้วกลมออกหลอดงามขึ้นอย่างนี้แม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ พวกข้าขึ้นมาก่อนสิเว้าไปหน้ามาหลังได้เราติบักลาติ <laughs> ว่าแม่นบอกแต่ผู้อื่นได้ผู้อื่นเจ้าของบ่ได้ว่าซั่น <laughs> บ่แล้ว
มีใบลอยบ่
เอิ้นบักลาได้เด้อถ้าเจ้าสิเอาแข้งฟาดข้อข่อยก็กระตายตน
มีใบลอยบ่ หลายโพด
อันนี้ลูกไส้หลา ลูกไส้หลาเพิ่นหลวงพ่อมหาโกศลน่ะนะ
แม่ปานี่ แม่ปานี่
กราบนมัสการเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นหลวงพี่หรือสามเณรทุกรูปทุกองค์ไปเที่ยต่อมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซุ่มพ่อออกแม่ออกมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซุ่มหมอลองหมอลำหมอลำละเอียดก็ขอกราบขอไหว้หมอลำละเอียดไหว้พ่อแม่พี่น้องไหว้เพื่อหยังไหว้เพื่อผิดเพื่อพลาดมาเที่ยผู้ขาลำสลังพางพาดหาเที่ยเบาพ่อแม่นแลนบ่เพียงมื้อนี้เฮามาเอาบุญแม่นเครียดก็เศร้าเครียด
มีใบลอยบ่ ใบลอยมาจากใบนะ มันมีแต่ใบนี่
แม่นขมก็เศร้าขมมื้อนี้เอาบุญจะให้ว่าปรุงซะมื้อนี้อย่าสะเครียดอย่าสะมีความขมพนะเพิ่นหลวงพ่อเล่าว่าเฮ็ดบุญแล้วก็ให้ได้บุญหลายๆเด้อแม่ใหญ่สมก็ได้ซุ่มพ่อครัวแม่ครัวของเฮาก็ได้ความสนั่นก็สิให้อวยพรให้เพิ่นซะก่อนซุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านหนองบัวนาของเฮาก็คือกัน บ้านโนนสะอาดก็คือกันถึงแม้เขาเอิ้นผิดอะโคกกับโนนมันอยู่นำกัน
เอามาสามรถ
<laughs> มาเฮ็ดบุญอยู่นำกันเห็นฮอดไทยบ้านคึมว่ะเห็นฮอดไทยบ้านหนองคู่บ้านใกล้ชิดติดกัน บ้านหัวหนองกะพอง
สามคน
บ้านเจ้าบ้านนี้หยังก็ข่อยบ่ฮู้จัก
สามคน
ตีบ้านทุ่งมนตีข่อยบ่ฮู้จักข่อยบ่เคยไปเห็นจักเที่ย <laughs> ซุ่มแม่ออกมาแต่บ้านทุ่งมนก็คือกันเด้อ
ใบรอดย่ำเขาเบามันจะมาเสียจังหวะ ย่ำเขาเบามันจะมาเสียจังหวะ
มื้อตีอยู่ใกล้บ้านหนองคู่อยู่ที่บ้านหนองคู่บ้านผู้ใดล่ะเหรอ
บ่
บ้านหมอลำละเอียดตี
สามคนเท่านั้น
<laughs> มาเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ให้ได้บุญ
เอาไปย่ำมันจะค่อยมาเสียจังหวะ
สาธุเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้พวกเจ้าทำบุญแล้วให้เจ้าพ้นดอกน้ำซื้อพยาธิอย่ามีภัยอันตรายมาเบียดกายซุ้มเจ้ายามเจ้าเน่านอนบ้านสุขสำราญทุกเศร้าคำเด้อแม่เด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรม กับทั้งสงฆ์ข้าเจ้าให้น้ำกุมโคสุยามพ่อแม่ทำบุญแล้วใจก็ให้เย็นจังน้ำกายก็ ให้เย็นจังน้ำดอกงามเมื่อเป็นมนุษย์ โลคาพยาธิมองเห็นให้ห่างไกลขั้นแสนสินบ่อนได้เป็นบุญล้น บุญกุศลมาคล้องคอทำชอบแล้วตลอดทวน ประมวลไว้โคโสทาง จงสำลันจงให้เศร้าศรัทธาเอาไปทานส่ง ละท่านให้ส่งข้าเจ้าให้ใจกวงดังธงหลวงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพื่อนหลวงพ่อมหากุศลก็คือกันเด้อ โอ้ย นะ เพิ่นอาจารย์เพิ่นเอาเงินมาให้พ่อละร้อยเอาเมียหมอแค้นลูกหลา
โอ้ห้องธรรมหาโน่นกอกตี โอ้ยเจ้าว่าได้เรือเอา โอ้ยเอามาใหม่ได้อหลวงพี่นัดเด้อ หมอแค้นผมได้ ปากขันเอาได้เงินสิบ่ให้ลงเพียงเอาอมให้ล้ำไปเรื่อยเพียงละน้อง ตีโอ้เขาว่าไปสารวะหาผู้นั้นว่าอยากมาล้ำ ผู้นี้ได้เงินแล้วเป็นตีนเงี้ยนะบ่อยากลงนะ <laughs> เงี้ยเพิ่นว่าเงี้ยจีซ้อนนาวหมานสวบทีเดียวตบไปได้จ้ะ <laughs> โอ้ยก็แม่นเงี้ยขี้เกียจยันหลุยไปทางหนึ่งแล้วดิ
นี่ กะหังดีอยู่ดอกน้อยญาพี่เนาะเจ้าเว้าเลี้ยงเฮ็ดผัวของเมีย บอกผู้เฒ่าเขาวัดจำศีลแต่ว่ามื้อนี้เวลามันน้อยหูจักอยู่ดอกหมอลำแห่งหลายหมอลำอมละว่าจะสบาโดนพานาวา ข่อยบ่เว้านำดอกหีบผัวของเมียบัดหน้าจะข่อยเว้ากะดอกสามีเบิดคนกะได้เมียกะได้ยาวโลดบัดนี้หมอแค้นเฮาเอาดนตรี มาพี่น้องมา บ้านโคกสะอาดเฮาอยู่ไสเนาะ ซุ่มถือเลข55น่ะแม่มันคือจังใจถอยแต่บัดเนี่ยคือแม่นลอยไปทางไหนแล้ว เมื่อนั้นคันแม่นเฮ็ดบุญซะก่อนยังค่อยเลขออกแล้วเว้ยผู้ขาถือน้ำหมูคักๆตัว55มื้อนี้มาใหม่เด้อบอกใหม่เด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อ นี่หมอลำสำราญ เพิ่นทายเราเอาลูกชายเพิ่น พี่ได้ลูกชายบ่แม่นผู้นี้ได้ลูกชาย อย่ามาเข้าใจผิดอีกเด้อ เอ้า แม่ยายภาพเจ้าได้อีหยังมาล่ะเจ้าคือบ่ได้คือหมู่ ป้าจังไดจังมาหักพิงแต่ฮะนี่เพิ่นหลวงพ่อ นั่นข่อยมาอีกแล้วบัดเนี่ย บัดหน้าแห่งสิถือหลายกว่าเก่าได้ บางหันถือทั้ง 55 ทั้ง 64 เด้ บัดหน้าถือหลายกว่าเก่าเด้อพ่อแม่เด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปเอาลูกชายหมอแคน เอามาซะ สนักดนตรีมาเบิดสุคนซะ เอา ข่อยบอกผู้พี่ ข่อยบ่บอกพวกเจ้าดอก เอ มาสั่งเคียงคักปานนี้แต่ละเฮือ เอ มันเหลือสิให้อีกติเนี่ยติ
อ่านเพิ่นว่าผู้ขาบ่มีผ้าเบี่ยงคือหมู่ บ่เห็นเบี่ยงเทียว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าให้เบี่ยงให้แน่ว่าซั่น ว่าอย่าไปเหลียใจถอ
โอ้ย บ่เหลียใจ ดีใจนำ <laughs> สิเหลียใจจังใดเนาะ ก็เว้ากันม่วนไปซั่นละ เอา บัดมื้อนั้นคือฟ้อนดีแท้ บัดนี้ให้เงินแล้วคือไปนั่งเสยบัดนี้ ถ้าหลวงพ่อมาหาเฮาไปอยู่ทางไหนล่ะ คือมีบ่อยซ้อยล่ะเนอะ เอาเด้อมีละผู้ฟังเด้อท่านอาจารย์ทุกไป ฟังเด้อท่านอาจารย์ทุกไป หญิงและชายทุกคนมาพบกัน เจ้าภาพนั้นสร้างก่อกองบุญ สาราทุนเต็งทางการตั้ง ตั้งใจมั่นศรัทธาความเชื่อ พี่น้องบ้านเหนือ พี่น้องบ้านใต้ ไหลเข้าลานโฮม เฮ็ดข้าวนม เฮ็ดข้าวต้มตอนมาเป็นทางการ จัดอาหาร ถึงข้าวหวานรับรองของตอน บ่ว่าทอนหมดหลายน้อยปานใดบ่เกี่ยว ทางเจ้าภาพใจเด็ดเดี่ยว บ่ย่อท้อดีแท้สู่คน ได้เลิศล้นรับแขกเป็นสาย มีเอาหลายผู้คนย่อยอง ห้องหัวใส่มาห้องหัวตำ จัดข้าวน้ำกินได้อิ่มลำ เจ้าภาพทำสมว่ามีเงินเลี้ยงลูกหลาน ผู้มาโฮมบ่มีทางอัน จัดสรรให้บ้านเขาสู่อย่าง สู่อย่าง สู่อย่าง หาแนวมาวางจับที่นั่ง ให้เรียบร้อยค่อยตอนละทาง เตรียมวางอาหารการกิน เตรียมวางอาหารการกิน สมเป็นเจ้าถิ่นจัดการอาสาได้ปรารถนาได้บุญสุดทางมัน ทางมันละอยู่ในกองบุญมัน ทางมันละอยู่ในกองบุญ ไม่เสื่อมไม่สูญ กุศลเพิ่มพูนไม่มีขีดจาง เดินทางละสบายใจใจนึก สิ่งใดละก็สมดังคิด คิดเงินละก็คงได้เงิน คิด คิดทองก็คงได้ทอง ของไปทางการทุกส่วน ถึงมันมวน จัดบ่อันทุกอย่างเพียงพอ เหมาะกับเพียงทานมัน มีใจมาทำจริง มีสัตว์จริงใจยังเทวันได้ส่วน ก็ได้บุญนำสิ่งมาของ มีเงินทองคงทันเตรียมพร้อม ยอมบางมือ ของบุญหนุนทรงใจมันคงเจ้าภาพนี้ดีอีหลีไปบ้านอื่นกับบ่คือบ้านนี้ แม่นบ่มีไอ้สู ไปบ้านอื่นกับบ่คือบ้านนี้เจ้าภาพใหญ่เพิ่นโอ้ยได้คือกันขอบคุณค่ะ เอา ป้า
อันผ่าเบี้ยงนั่นขันมันบ่พ่อก็สีกผ่าจีวรมาแจกอีกเด้อ
เอ๊ะ อันผู้จับมือสองคนบางหันแหม่